ขอบคุณ fan art สวยๆจาก G Kong หรือ GM Gamer TS ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
夢で高く飛んだ体はどんな不安なとでも振り払ってく眠る
ก็กลับมาต่อกับ Growtopia อีกแล้วเช่นเคย นะครับวันนี้เราจะมาพูดเร็วไปไวนะฮะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง World Lock นะครับกับของต่างๆครับผม ผมจะพูดถึงการหา World Lock ด้วยนะครับ การหา World Lock และผมรวยและผมมี World Lock เยอะอย่างนี้ได้ยังไง นะครับ โอเคครับ ผมจะขอพูดกันเลยนะครับ คนที่เล่นใหม่ๆ นะครับ ผมเล่นใหม่ๆนะครับ ผมได้ World Lock ผมเล่นครั้งแรกเมื่อน่าจะเป็นวันที่ 26 มีนาคมปี 2557 2557 ปีนี้ 2559 แล้ว 2 ปีกว่า 2557 นะครับ ผม เล่นมาประมาณ 4 วัน เอ้ยไม่ใช่ คือตั้งแต่ที่ผมเล่นเกม Growtopia มาเนี่ย ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมวันนั้นเพื่อนผมเดินไปเจอเอ้ย small log ขุดได้ ขุดไม่ได้มันเป็นของตัวเอง มันก็เลยขุดได้ไง นะ แล้วผมตอนนั้นผมก็เริ่มรู้ว่า small log คืออะไร small log ก็คือการวาง SL ทำให้มันเป็นล็อกที่ของเรา นะครับ ต่อจากนั้นคืออะไร ผมรู้สึกว่าผมจำไม่ค่อยได้ว่าครั้งแรกเกิดอะไรว่ามันเป็นยังไงครั้งแรก ครั้งแรกเนี่ยที่ผมมีของคือผม เอาจริงๆนะตรงๆเลยนะ ผมก็ทำดินปกติเนี่ย ขุดดินเอา small log เอา small log สร้างบ้านด้วยไม้ วางหญ้า ผมเก็บเพชรจากดินหรือหญ้ากับเก็บดินกับเคฟกาวจนครบ500เพชรครับ500เพชรผมไปสุ่ม อะไรนะสุ่ม RSP เอ้ยสุ่ม รู้สึกว่าจะสุ่มเป็น RSP โค้ดนะ เอ้ยไม่ใช่ RSP ดิ อะไรนะ เสื้อผ้า500บาทนะครับสุ่ม5บาทเสื้อผ้า500บาท แล้วก็ บังเอิญว่าตอนนั้นนะ Growtopia ของมันไม่ค่อยแพงไง เอ้ยของมันจะค่อนข้างแพงของพูดผิดของจะค่อนข้างแพง และคือผมได้ของมา ผมก็รู้ราคามันเท่าไหร่ผมไม่รู้ไง เอาจริงๆว่าตอนนั้นผม test ไม่เป็นด้วย ผมไปถามเพื่อนผมที่เล่นเกมนี้มาเขาก็บอกว่าวิธีการ test ก็คือกดตรงมือแล้วก็กดนี้ ผมก็เริ่มรู้มาเรื่อยๆนะครับอ่ะขอเล่าต่อ ตอนนั้นนะครับผมก็นั่นแหละครับ ไปโลก test โลกแรกคือที่ผมไปนะครับ คือ TRAD ครับเป็นโลก test โลกแรกที่ผมเล่น และตอนที่ผมเล่นเกมนี้นะครับ ภาษาอังกฤษผม ก็ไม่เชิงก็ไม่ได้เลยนะ ก็ยังพอพูดได้นะครับแต่ก็ไม่ค่อยพวกอะไรนะ ประโยคแบบ คำศัพท์อะอะไรวะ พวก past perfect past perfect past continuous อะไรพวกเนี้ยตอนนี้ผมได้หมดแล้วนะครับ สามารถเรียงประโยคได้หมดเลย โอเคครับเรื่องต่อนะ ตอนนั้นนะครับผมเอาของ อ๋อจำได้แล้วตอนนั้นผมไม่รู้ว่าผมได้ sugar cane มา ผมได้ sugar cane มาประมาณ60อันอ๋อ นึกออกแล้ว ผมสุ่ม RSP โค้ดมาแต่ว่าผมยังไม่ได้เอาไปแลกผมเอามาใส่ก่อนและผมไปโลก BTT ครับผมจำได้แล้ว BTT โลกนี้นะครับเมื่อ2ปีแล้วจะเป็นโลกเขาจะแจกของเนี่ยเขาจะแจกของข้างบนเป็น sugar cane 20อันมั่งเป็น paintball มั่งตอนที่ paintball มานะผมตื่นเต้นมากเลย paintball กับวีนัสอะ 3-4 อันอะผมตื่นเต้นมากเลยที่ผมได้มันมา สุดยอดไหม โอเคได้ sugar cane จากโลกนี้นะครับก็รวมๆแล้วมีมัน50อันแล้วอ่ะพูดโดยรวม50วันได้ประมาณ2วันได้ sugar cane 50อัน นะครับแล้วก็ วันที่2ผ่านไปวันที่3นะครับผมเล่นทั้งวันครับ คืออะไรเล่นทั้งวันคือผมสร้างโลกชื่อว่าแฟนตาซี0แฟนตาซี00ครับ แต่ตอนนี้โลกมันรีแล้วมันก็ไม่มีเลยแล้ว ผมนั่งเล่นทั้งวันผมเจออะไรผมสร้างหมดอะผมสร้างบ้านหมดอะผมรู้ว่าผมเล่นมั่วหมดอะบ้านมีแต่ดินอะไรไม้เต็มไปหมดเลย นะครับโอเคต่อจากนั้นนะผมก็ได้ sugar cane จนกระทั่งผมได้ sugar cane ครบ200อัน200อันผมเอาไปแลกอะไรผมเอาไปแลกกับ Ripper ครับตอนนั้นผมเอาไปแลกกับ Ripper และตอนนั้นผมเจอ Fairy Wing 2 HL ผมบอกเพื่อนว่าเฮ้ย 2 HL มันถูกมากเลยผมก็เลยไปหาตังค์จนซื้อ ผมก็เลยไปหาตังค์จนซื้อจนได้ 2 HL สูตรขุด sugar cane นี่แหละครับ พอผ่านไปประมาณ5วันนะฮะ5วันผมพยายามฟาร์ม sugar cane ผมมีประมาณ60ต้นมั้ง50ต้นมันเริ่มขึ้นเรื่อยๆไง แล้วก็แบบ ขุดตลอดอะ4ชั่วโมงขุด4ชั่วโมงขุด4ชั่วโมงขุดนะฮะแบบพอวันที่5ได้ world lock world แรกที่ได้เลยครับ world lock world แรกเลย วางผมไม่ได้วางมันคงหายไปแล้วล่ะนั่นเป็น world lock world แรกที่ผมได้มา ผมใช้เวลา5วันนะครับตอนนั้นผมไม่รู้นะว่าขอของมันขอยังไง donate please อะไรไม่รู้ยังไม่รู้เลยนะผมก็มีกลุ่มโกจุเปียนะก็ไปถามเข้ามานะครับก็รู้นะครับ1 world lock ตอนนั้นมี1 world lock แล้ว ตอนนั้นผมก็ ไปโลกต่างๆนั่นแหละ OSB Give Away อะไรพวกนี้ผมก็ไปเริ่มมี world lock ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเริ่มมามีเรื่อยๆแล้วก็ฟาร์มนะผมฟาร์มไม่เยอะนะส่วนใหญ่ผมจะ ตอนที่ผมมี world lock เนี่ย ผมเก็บครบ ทำสูตรเนี่ยไปเรื่อยๆนะขุด sugar cane ไปเรื่อยๆครบ6เฮ้ยครบ7 world lock ซื้อ e-wing ครับ7 world lock ตอนนั้น e-wing 7 world lock และหลังจากนั้นครับ ผมก็อยู่โลก test ตลอด test E เมื่อก่อนนี่ดังมาก test ตอนนี้เมื่อก่อนยังไม่มีพวก buy wing buy cape อะไรยังไม่มีนะ ผมอยู่ test E บางโลกผมขายของถูกบางโลกมันเป็น shop ชื่อว่าอะไรนะลืมแล้ว มันเป็น shop ยุงอะ shop หนึ่งขายปีกถูกขาย E-wing 6 world lock ซึ่งเขาซื้อกัน7ผมก็ไปซื้อมาขาย7ผมก็เริ่มรวยขึ้นเรื่อยๆเพราะทำแบบนี้แหละ ผมก็เริ่มมี8 world lock ผมเจอแล้วผมซื้อหมดเลยครับ ผมไม่รู้มันแพงหรือเปล่าผมอยากได้ผมซื้อเลย แล้วพอเดินไปเดินมาเป็นคนขอซื้อราคาแพงกว่าผมก็ขายเลยครับ ผมไม่รู้ผมขายเลย จนไปไปเรื่อยๆครับ ผมจำได้อยู่ครั้งหนึ่งมีประมาณตอนนั้นมีประมาณ50บล็อกแหละ นะครับ ได้ Angel มา30 34บล็อกมั้งแล้วขายไป37นะครับอันนี้เราคร่าวๆนะเราคร่าวๆเลยนะ เพราะว่าผมจำไม่ค่อยได้ละ แล้วก็ตอนนั้นรู้สึกจะได้แฟรงค์มา ตอนนั้นผมบ้าแฟรงค์มาก แฟรงค์ไอ้ที่มันต่อยอะแฟรงค์ไอ้ที่มันเป็นรีโมทอะเออผมได้กำไรครับ บางครั้งก็ขาดทุนนะ เออแต่ผมก็ไม่คิดเลยมากนะฮะ เพราะว่ายังไงผมก็อาจจะได้คืนในภายหลังก็ได้ นะครับ โอเค แล้วก็ผมขอข้ามไปเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมจะได้ดีวิวผมมี160กว่าบล็อกแล้วตอนนั้น ผมก็ใช้สูตรฟาร์มครับ ฟาร์ม ฟาร์มครับ สร้างฟาร์มครับ ฟาร์มแรกที่ผมสร้างคือ Lego FM เป็นฟาร์มแรกขุด paintball ขุด paintball วางวาง paintball ขุดวางมันขุดคือไม่ได้เก็บ seed คือไม่รู้ไง เอาแต่เพชรอย่างเดียว ตอนนี้เพิ่งมารู้แล้ว ว่าทำอย่างนั้นมันเจ๊ง ยังไงก็เจ๊ง นะครับ พอผมได้ดีวิวมานะครับ ผมดีใจมาก ดีใจอย่างหนัก ผมใส่มัน2วันขายครับ ขายได้ราคาดีด้วยครับ ตอนนั้นคือดีวิวประมาณ170 180กว่ากว่าล็อก น่าจะประมาณนั้นนะครับ ราคาก็ค่อนข้างต่างจากตอนนี้นะ ก็ประมาณปี1ปี10เดือนแล้วมั้ง นานเหมือนกัน นานมากด้วย ไม่นานธรรมดา แล้วก็ตอนนั้นนะครับ ผมขอสารภาพเลยครับ ผมขอสารภาพตรงนี้เลยสารภาพบาปเลย ผมเคยคิดจะโกงคนครับ คือผมเคยโดนโกงไง ก่อนหน้านั้นที่ผมเล่นเกมเดือนหนึ่งผมโดนโกง ไอดากอนไปเอ้ย โดนโกงไป7วันแล้วครับ โดนโกง คือมันวางสโนวี่กับอีวิงไว้ไง ตอนนั้นคือถ้าเกิดของ drop อยู่สามารถ test แลก key ได้ นะผมก็เลยกดปุ๊บ มันมาเอาปุ๊บหายเลยครับ คนไทยเนี่ยแหละครับ คนไทยเนี่ยครับผมก็เลยเขียนไว้ I trust you ผมไม่ trust มันเลยครับ หลังจากนั้นนะผมก็เริ่ม คิดจะ scam แต่ว่าผมไม่ได้ scam นะยังนะยังคือตอนนั้นมันผ่านไป1เดือน พอผมผ่านไปสัก7-8เดือนผมเริ่มรวยแล้ว เริ่มรวยรู้สึกตอนนั้นมี2เดียว ผมก็ไม่รู้ครับผมกับเพื่อนก็ไปเลยครับ drop เกมครับ โอ้โห ทุกคน drop เกม แต่ผมไม่แนะนำไม่ทำผมไม่ทำแล้วครับ ผมไม่เคยทำนะไอ้ผมไม่เคยโกง ผมไม่เคยโกงนะคือผมแค่ทำ drop เกม แต่ผมยังไม่ได้โกงใคร คือผมคุยกับเพื่อน ว่า เออเดี๋ยวเรา BC นะ เดี๋ยวเรา BC drop เกมนะ เออ ผม DC แล้วเพื่อนเป็น opener ผมเป็น เพื่อนเพื่อนไง ผมเป็นเพื่อน opener ไง ผมก็เกม drop อีวิงไป ผมก็ BC เลยครับทำ drop เกมพีซพายพีซโวล็อกโอ้โห มากันสองมากันคนหนึ่งครับ เข้ามาครับเพื่อนผมดึงครับ ผม drop Angel ครับปึ้งบินเลยครับ2อาทิตย์ จบเลยครับ จบเลยเดี๋ยว ZRG 2 อาทิตย์ครับ ตอนนั้นผมงงมากเลย ผมทำอะไรผิดวะ ก็ตอนนั้นเห็นดอกเกมเขาก็เล่นกันทั่วไปไม่ใช่ ผมไม่รู้ไง โอเคนะครับผมก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับดอกเกมผมไม่เล่นเลยนะผมไม่เล่นอีกเลยไม่ยุ่งเลย นะครับ ไม่ยุ่งเลย ผมไม่แนะนำให้ทำนะครับ อย่าทำ ไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มกับการโดนแบนนะครับ ไม่คุ้ม ครั้งแรกอาจจะโดนนิดหน่อยๆแต่ครั้งนี้นี่ เกมมันอยู่ Ubisoft แล้วไงมันอาจจะแบบแบนมากกว่าเก่าอะไรประมาณนี้ นะครับ และก็ตอนนั้นนะครับ ที่ผมตอนนั้นผม เพิ่มเวลาไปมีสีเดียวครับสีเดียวกว่าๆซื้อดีวิลครับ ตอนนั้นนะผมคุยกับเพื่อนครับเฮ้ยใส่ดีวิลดีกว่าใส่ดีวิลดีกว่า ผมก็ไม่สนใจครับกดเลยครับ โอ้โหมาเป็นแดงแป๊ดเลยครับริปเปอร์ครับ220 Warlock หายเลยครับ เป็นริปเปอร์ครับแทบร้องครับ แต่ตอนนั้นเหลืออยู่2เดียวกว่าไงเริ่มด้วยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับ แล้วก็ ก่อนหน้าที่ผมจะโดนโกงเนี่ยผมมีประมาณ4หรือ5ไม่รู้อะแต่ผมซื้อเดสคาร์ได้เดสคาร์ราคา495 World Lock แพงนะ495 World Lock อะ แล้วผมก็เอาไปขายเอาผมซื้อมา495ผมเอาไปขายได้ มังกรกระดูกกับดีวิลซึ่งตอนนั้นมันเป็นอะไรที่คุ้มมากเพราะว่าดีวิลประมาณ220มังกรกระดูกมัน295มันเป็นอะไรที่คุ้มมากอ่ะ นะครับ แล้วผมก็เริ่มทำมาเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มมาเรื่อยๆซื้อของขายแพงครับผมจะซื้อถูกขายแพงนะครับ โอเคครับต่อจากนี้นะครับก็ให้ไปดูคลิปที่ part 1นะครับว่า vlog การเจริญเติบโตของผมมันเป็นยังไงนะไปดูที่คลิปแรก part 1ได้เลยครับ โอเคนะครับผมก็ วันนี้ผมก็จะมาพูดแค่นี้นะครับประวัติการเป็นมา รหัสนี้นะฮะ The ZRG หรือใครที่ติดตามผมมานะครับจะรู้ว่าชื่อเก่าชื่ออะไร นะครับใครที่รู้ว่าชื่อเก่าของผมชื่ออะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับ คนแรกที่ตอบถูกนะครับเอาไปเลยครับ5 World Lock ครับ โอ้5 World Lock นะฮะอันนี้ขึ้นกับคุณนะครับว่าคุณจะดูคลิปจบหรือไม่จบถ้าคุณดูคลิปจบคุณก็จะรู้ ว่าผมจะให้5 World Lock แต่ถ้าไม่รู้ก็ ดักอนาถ นะคอมเมนต์โลกที่มี Donate Box หรือ Display Box ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผมเย้ อยู่ทำไมล่ะ เฮ้ยนี่ไงห้องนี้เข้าได้ เฮ้ย อีบ้า